กำนันกำนันรู้สึกเหมือนไงครับ อ่านข่าวแล้ว
อ่านข่าวแล้วก็เมื่อเห็นข่าวนี้นะครับในหนังสือพิมพ์อันนี้ของ Dailynews ใช่ไหมครับ ก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีนะครับแต่มาเมื่อเมื่อมาดูอ่านข่าวแล้วก็มีความดีใจครับ ที่ คุณแอดนะครับได้มาขอโทษท่านผู้ว่านะครับณที่ที่ห้องทำงานนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ คุณแอดกับท่านผู้ว่าคือคนสุพรรณด้วยกันนะครับ ที่ว่าจับมือกันได้แล้วก็ดีกันนะครับดีใจมากแล้วก็ผมคิดว่า พี่น้องสุพรรณเรารักกันอยู่แล้วนะครับก็อยากให้เป็นเช่นนี้นะครับยังไงคนสุพรรณก็รักสุพรรณอยู่แล้วนะครับดีใจมากนะครับ ผมก็ดีใจด้วยแล้วก็ ที่เห็นพี่น้องผมก็ ดีใจแล้วก็ไม่ถือโทษโกรธคุณแอดแล้วครับตอนนี้นะครับก็มีความรู้สึกที่